Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณจามิกรนะผมและคุณ Star Vader ธีรพัฒน์มากๆครับ ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ เอากลับมาแล้วครับผมสวัสดีนะครับนะขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ในคลิป Battle เราวันนี้นะครับ ครั้งที่แล้วที่ถ้าเราบอกไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะครับ ถ้าเป็นคลิปในส่วนของ Battle แล้วเราเป็นคลิปแบบเอ้ยไม่มีพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอยู่นอกสถานที่เนาะเราก็จะเลือกที่จะไม่พูดนะครับ เพราะว่าเสียงรอบข้างมันดัง แต่ถ้าสมมติเราอยู่แบบที่บ้านหรืออยู่ที่อัดประจำเราจะมีที่พูด วันนี้เป็นการ Battle ครับ ระหว่างของใหม่กับของใหม่กว่า ของใหม่ของเราคือ Vanguard V ครับนะหลายๆคนเห็นไปแล้วแหละพวก deck profile deck พวกเนี้ยก็คือวันนี้เราจะเอา Kagero V ที่เป็น ซี พี นะ ในคลิปวันนี้จะเป็นแค่ ซี พี สู้กับอ่า Can Animation อ่าเฮ้ย Conan มันคือสายไงอ่าเดี๋ยวพูดแบบนี้ไหน
อ๋อ
Can Animation นะครับผมซึ่งมันเพิ่งออกมาเป็นอ่าสาย Conan อ่าตอนนี้มันเป็นซีรีส์ของ Conan อยู่นะครับและนี้ก็คืออันนี้คือรวม ที ดี กับ ซี พี ไอเฮียเนี่ยคือ ที ดี สองกล่องเลยนะโอเคหาผู้เริ่มต้นก่อนมา สาม เท่าไหร่
สาม
อ่ะทอยเลยทอยใหม่ ห้า สองอ่ะเดี๋ยวฟัง Conan เริ่มก่อนนะครับจัวจัวจัวมาสลับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนสองใบครับ หนึ่งสองโอเค
เปลี่ยนสาม
ครับผม นะช่วงนี้ก็ ถ้าอยากรอเต็มๆนะครับในสัปดาห์ที่ลงคลิป battle เนี่ยประมาณวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็น่าจะได้เห็นรีวิวในส่วนของ บี ที กันแล้วนะครับแล้วก็ deck battle ของมันเนี่ยก็จะมาในส่วนของต่อต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งก็รอกันหน่อยครับวันลงคลิปมันแน่นครับเดือนนี้เสือกมียี่สิบแปดวันอีก นะอ่ะเริ่มเลย เป็นไงไอไอเงาไอมนุษย์เงา ไอคนร้าย
ใช่เหรอพี่มันเป็นถุงยาง <laughs> ทิ้งหนึ่งจวนหนึ่ง
นี่แหละมนุษย์เงา เออ ทิ้งมันทิ้งก่อนหรือจั่วก่อนนะ มันบอกว่าเมื่อลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบและทิ้งการ์ดและนำการ์ดบนมือหนึ่งใบของคุณ ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณเออจั่วก่อน
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมือ
แย่แย่
แย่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  จบ turn เนาะ
จบครับ
เข้า turn จั่วครับ ride เลยจั่วหนึ่งครับ ตีแปดพันครับ
เข้าเลยครับ
trigger heal Conan
ไหวเลย
ดื้อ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 
ผ่านนะพี่
โอเคผ่านเลยครับ Conan ว่ะ Conan ตกไปแล้ว เฮ้ย เบลมอสว่ะ
ตีเลย หมื่นหนึ่ง
อ่ะเข้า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  คูโดเอื้อ draw ครับผม
ชินิจิเออ
Stand and draw เฮ้อเราต้อง ride อย่างยิ่งใหญ่สินะ ride ครับ จบ turn มันตีไม่ได้
มีกงมีกักเลย
ไม่ได้กัก มันตีไม่ได้ มันตีไม่ได้จริงๆ
ติดพัฒนาการเหรอ
เออ
ลงความหนึ่งแอบดูกองหน่อย
เปิดสามใบจาก top deck นะครับ เอาใบหนึ่งขึ้นมือ เอาใบหนึ่งไว้ soul เอาใบหนึ่งไว้ top deck ใช่ไหมใบหนึ่งขึ้นมือ
ใช่
ใบหนึ่งเข้า soul ใบหนึ่งวางไว้บนสุดของกองการ์ดโกงชิ้นหน่อย
ตอนนี้นะฉวยโอกาสต้องรีบตีเอ้ยลืมลืมลืม
เออลืมวางกิฟลืมวางกิฟขออภัยขออภัยลืมวางกิฟอ่ะวาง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  ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวน้องเขาไม่เห็น ฉวยโอกาสเปล่า ดีเปล่า ดีเปล่า เล่งเขาเพื่อ
ไม่ใช่เทค
โอเค มี trig อยู่แล้วแหละ ดูก็รู้
ตีเลย
สองคีแน่ๆ เข้ามาเหอะ
จริงมันหลอกลวงนะจั่วพลัง
เฮ้ยโอเค เอามือว่ะเต็มมือเต็มมือ อากาศะว่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตี
เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามขอห้าพัน ให้หมื่นเลย หมื่นห้าด้วย เข้า turn จัว ride Overlord กิฟ อ่ะกิฟก่อนนะ เสร็จปุ๊บ skill ของไอ้นั่นคว่ำหนึ่ง van บวกห้าพัน บวกหนึ่งคิ จั่วหนึ่งครั้งที่แล้วเล่นลืมจั่ว น้องเขาบอก กูติด skill text เก่าสมัยนู่นมามันไม่ต้องจั่ว โอเค text Overlord soul blast หนึ่ง บวกหมื่น ตอนนี้บวกไปหมื่นห้า อ่ะ บวกอันนี้ไปแล้วกันเป็นสิบห้าโอเค ได้จำได้ โอเค ลง ตี hit soul charge ยก hit van soul charge ยก ได้ไหม เมื่อนี้ vanguard นำอยู่นี้ขึ้นมือ soul charge หนึ่งโอเค ตีสิบสาม
สิบ
เฮ้ย เกรดหนึ่งไม่เหรอ
เอ้ยลืมไปลืมไป
เฮ้ย เกรดหนึ่งไม่เหรอ โกงอ่ะ ทำไมเราโกงแค่นี้
เห็นไปยืนหน้าเผลอไป หมื่นหมื่นหมื่น
หน้าไม่คุ้น หน้าไม่เหมือน van เลย อันนี้ โอเค อันนี้โจมตีเป็นสองสามเป็นสามแปด vanguard สองคิ คิดเขาหนึ่งทิ้งสองลุกได้ได้ลบหนึ่ง
มันมันจะไม่ได้ลุก <laughs> พีจี
พี จีว่ะ เฮ้ย โอ้โห พลังแบนจั่วจั่วจั่ว ไม่มีอะไร จบ turn ครับ ยังไงคูโด เฮ้ย ไลท์ ไลท์แล้ววะไลท์แล้ววะ
โอ้โหข้างก่อน
อืมข้างโอ้ยข้างต้องมีพลัง
ไม่มีพลัง
เป็น <laughs> ถึงของใหม่จะออกแม่งก็ยังเป็นฟอร์สอยู่ดี ไม่ได้เล่นอันอื่นสักที
แปดเอ้ยสิบแปดถูกละ
สิบแปดข้างสิบแปดข้างสิบแปดข้างปล่อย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 
ยี่สิบสามแวน
เข้าเลย เอ้ยอโปท็อกซินสี่แปดหกเก้า
พลัง
ห้าพันไอ้หมื่นแวนจวนหนึ่ง ไม่มีอะไร
ผ่านแล้วครับ
stand and draw โอเค เขาไม่ลงตัวอะไรมาเลยว่ะ มันแย่จริงๆ Berserk skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
ยิงไหม
ยิงยิง <laughs> ทำมาขนาดนี้ไม่ยิงมั้ง
อยากจั่วอย่างเดียวไง
ไม่ไม่จวดไม่ได้จวดต้องลงช่อง van ไอ้นี่เห็นยิงแซก หงาย dam หนึ่งจั่วหนึ่ง โอเคข้อ ข้อ แล้วก็ข้อในฮันเลน โอเค อ่าตัวนี้ Berserk บอกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear guard น้อยกว่า มี rear guard น้อยกว่าฝั่งเนี้ย unit นี้บวกสามพันเป็นตีหมื่นสามได้นะ โอเค ต่อมา soul blast หนึ่ง บวกหมื่น
ตอนลุกนี่ได้เฉพาะตอนลงไหมพี่หรือว่าได้ตลอด
ไม่ไม่ทุก turn ที่ตี hit ตี hit อะไรก็ได้ด้วย สิบสาม van ขอห้าพัน
เข้าเลย
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
โอเค อ่ะ วอมิลอ่าไม่ใช่วอมิลเลียน <laughs> วอมิลเลียนยังไม่ออก โอเค อันนี้มัน boost ถ้า rear guard ของคุณมากกว่าคู่แข่งจะบวกสามพันเป็น boost หมื่นหนึ่งอันนี้เป็นสามสาม สี่สี่ตีหมื่นสี่ van
เข้าเลยพี่
Checker ไม่มีอะไรครับ Checker คี คี van พลังข้าง
ไม่มีอะไรเลยแย่จัง
เย่ผมเย่ผมเย่อันนี้พลังให้ข้างไป skill ของ Overlord ครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือสอง ทิ้งหนึ่ง ทิ้ง สอง van ลุกครับ
เมื่อกี้สี่เท่าไหร่นะพี่
ไม่ไม่ไม่ถึงแล้ว มันมี boost รอบแรก
อ๋อ
อันนี้เหลือสามสามครับสองคี
สามสาม
ใช่ โดนทีก็ไปเฝ้านู่นนะครับ
ขอทิกหนึ่ง
เป็นคดีฆาตกรรมเลย คีพลัง
ตายเลย
ไม่มีอะไร
ได้เดียวไหมเหรอพี่
เอ้ย เอ้ย โทษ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 
ตายแล้ว
ไปข้างล่าง
ตาย
เอื้อ โอเคก็จบแล้วครับผมสำหรับคลิปวันนี้คือจริงๆ deck มันมันอยู่ที่มือด้วยเนาะถ้าได้ ride เป็น Conan ตอนนั้นน่าจะดีกว่าป่ะ
ใช่
เออมันมันโชคมันต้องแบบพึ่งโชคด้วยแล้วเอาจริงๆอันนี้มันมีของเสริมเยอะแล้วไงอันนี้ยังถือว่าเป็นแค่ ที ดี อยู่นะครับนะ
นี่ครับ spoil ครับ trigger ล้นมือครับ
เอ้ย นะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมนะชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของเราผมอยากสนับสนุนแล้วผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสนับสนุนได้นะครับแต่เป็น TRAP Member ได้ฝากร้านครับผม TRAP Shop นะครับผมนะมีสินค้า Vanguard V ขายอยู่แน่นอนครับผมแล้วก็ฝากนะครับผมแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel นะครับวันนี้ไปแล้วเจอใหม่ในคลิปต่างๆเราผมสวัสดีครับ